รีราวาทะสมเด็จโต พระธรรมคำสอนที่ดังกังวาน ให้เสียงภาษาไทยโดย ฟ้าทลายโจร วันนี้เสนอตอน อย่าทอดทิ้งพระในบ้าน สาธุรูปนานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี มีคุณนายคนหนึ่งใจบุญสุนทาน ตักบาตรทุกเช้า ตักบาตรเสร็จก็แต่งสำรับกับข้าว อย่างบรรจงประณีต เพื่อเอาไปถวายท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ผู้เป็นเจ้าอาวาสด้วยความเคารพนับถือในจริยวัตรของท่าน และชอบฟังท่านคุยเล่าเรื่องต่างๆ เรียกว่า ตักบาตรเสร็จ คุณนายต้องมาวัดทุกวัน ถวายอาหารเสร็จก็คุยกับพระสมเด็จ วันหนึ่ง หลังจากคุณนายกลับแล้ว พระรูปหนึ่งซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของสมเด็จ เข้าไปกราบเรียนว่า คุณนายคนนี้ใจบุญสุนทานจริงๆ แต่เคยได้ยินว่าเป็นคนใจแคบ เหลือแม่อยู่คนเดียว ปล่อยให้อดอดอยากอยากไม่เอาใจใส่ ปล่อยให้อยู่ห้องแคบๆ หลังบ้าน ส่วนตัวเองและลูกๆ อยู่ตึกใหญ่โตสะดวกสบาย เวลาพูดกับแม่ก็ฟังไม่ได้ หยาบคาย ขู่ตะคอก กระแทกกระทัน ผิดกับตอนมาคุยกับสมเด็จที่วัด ชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว แม่จะออกมาเดินเล่นหน้าบ้านก็ไม่ได้ ไม่ยอมให้ออก มีแม่แก่ๆ หลงหลงลืมลืม สติไม่สมประกอบ อายเขา มีคนเขาเล่าให้ฟังหลายรายแล้วเท็จจริงอย่างไรไม่ทราบได้ สมเด็จนั่งฟังเฉย ไม่พูดอะไร วันหนึ่ง มีกิจนิมนต์ไปทำบุญขากลับ เดินผ่านหน้าบ้านคุณนาย ท่านก็แวะบ้านคุณนายก่อน คุณนายดีใจมากที่สมเด็จมาเยี่ยมถึงบ้าน ถือเป็นมงคลอย่างสูง ที่พระขั้นสมเด็จมาเยี่ยมที่บ้าน จึงเรียกลูกหลานมากราบเท้าท่านเป็นการใหญ่ แล้วก็คุยกันเรื่องต่างๆมากมาย ในตอนหนึ่ง สมเด็จท่านถามคุณนายว่าพระในบ้านมีไหม
มีเจ้าค่ะ พระในบ้านก็มีหลายองค์ เป็นพระเก่า ๆ ทั้งนั้น สมัยสุโขทัยก็มี เชียงแสนก็มี อาราธนาท่านสมเด็จขึ้นไปดูข้างบนเถอะเจ้าค่ะ
สมเด็จท่านเฉย แล้วถามต่อว่า ได้ทราบข่าวว่าคุณนายมีแม่อีกคน เดี๋ยวนี้อยู่เสียที่ไหนล่ะ คุณนายสะอึก เสียวแปรบเข้าไปในหัวใจ จะตอบตามตรงก็กลัวว่าสมเด็จจะเดินไปดู เห็นสภาพความเป็นอยู่ของแม่ แล้วท่านจะติเตียน อึกอึกอักอักอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงตอบว่า
ตอนนี้ท่านไม่อยู่เจ้าค่ะ ออกไปเยี่ยมญาติ อีกนานจึงจะกลับ
สมเด็จท่านนั่งนิ่งอยู่สักครู่ แล้วจึงลากลับ คุณนายก็ยังคงไปวัดเป็นปกติ วันต่อมาไม่นาน สมเด็จท่านเห็นว่าวันนี้คุณนายยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาร่าเริง อารมณ์ดีหลังการทำบุญทำทาน สมเด็จจึงถามว่า พระในบ้านของโยม โยมดูแลเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยเจ้าค่ะ ดิฉันจุดธูปเทียนถวายอาหาร บูชาเสร็จแล้วจึงมาที่วัด ท่านไม่ต้องห่วง
อาตมาไม่ได้หมายถึงพระพุทธรูป พระในบ้านที่อาตมาถามถึงนี่ เป็นพระที่ยังมีลมหายใจ คือแม่พระ ผู้มีพระคุณสูงสุดแก่โยม แม่ให้ชีวิตเรามา โดยเอาชีวิตตัวเองเข้าแลก เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย จนได้ดิบได้ดีทุกวันนี้ แม่เหน็ดเหนื่อย ทุกข์ทรมานแสนสาหัส แม่ทนหิวเพื่อให้ลูกอิ่ม แม่ทนหนาวเพื่อให้ลูกอุ่น แม่ไม่เคยนอน ถ้าลูกของแม่ยังไม่หลับ ยามลูกเจ็บป่วย ร้องไห้ หัวใจแม่ก็เจ็บปวด และร้องไห้พร้อมกับลูกด้วย แม่อยากเอาความเจ็บปวดทั้งหมด ของลูกมาไว้ที่แม่ถ้าทำได้ แม่ยอมตายเพื่อลูกได้ พระคุณของแม่นี้ ใหญ่หลวงเกินกว่าจะคณานับ เราจะต้องตอบแทนบุญคุณท่านบ้างนะโยม เอาตาดูหูใส่ เอาใจใส่ท่านบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้ท่านอดอดอยากอยาก เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลท่านบ้าง อาตมาได้ข่าวว่า คุณโยมเหลือแม่คนเดียว และไม่เคยสนใจความเป็นอยู่ของท่าน ปล่อยให้อยู่ในห้องแคบๆ อดอดอยากอยาก ไม่สงสารท่านบ้างหรือโยม โยมจัดอาหารมาถวายพระได้ทุกวัน แต่พระในบ้านอีกองค์ โยมไม่เคยจัดให้ และตอนที่โยมจัดมาให้อาตมานั้น สังเกตดูโยมจัดมาให้อย่างดี ประณีตบรรจง แต่ก่อนอาตมาไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็ฉันของโยมตามปกติ แต่ตอนนี้บอกตรงๆ เลยว่ากลืนไม่ค่อยลงมาหลายวันแล้ว อาตมาเป็นพระในวัด ไม่ควรเอาเปรียบพระในบ้านของโยมมากเกินไป ถ้าพระในบ้านยังอด พระในวัดก็กลืนไม่ลง การทำบุญให้ได้บุญมากนะโยม เลี้ยงพ่อแม่ให้อิ่มหนำสำราญเสียก่อน แล้วจึงถวายพระ คุณนายไม่พูดอะไร นั่งน้ำตาไหล ลูกๆที่รักทุกคน ได้ดูแลพระในบ้านของลูกๆแล้วหรือยัง ถึงแม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยก็ยังดี บางคนกว่าจะรู้ พ่อแม่เป็นพระในบ้านผู้ประเสริฐ ก็สายเสียแล้วคือ รู้เมื่อท่านทั้งสอง ไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้แล้ว เรื่องต่อมา เรื่อง พระอรหันต์อยู่ในบ้าน โดยสมเด็จโต สมเด็จโตท่านเป็นยอดนักเทศน์ ท่านเทศน์ได้จับใจคนฟัง ธรรมเทศนาของท่านเข้าใจง่าย ไม่ต้องนั่งแปลไทยให้เป็นไทย เพราะท่านใช้คำตรงๆ เป็นภาษาพื้นๆ ที่คนทั่วไปได้ฟังก็เข้าใจ เป็นที่นิยมของชนทุกชั้น ฟังไปก็สนุกเพลิดเพลิน และยังได้คติธรรม ไม่ง่วงเหงาหาวนอน เหมือนนักเทศน์อื่นๆ สมเด็จโตท่านได้เล่าว่ามีคราวหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ให้แสดงธรรม ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จออกมาท่ามกลางเหล่าขุนนาง ข้าราชการ และข้าราชบริพาร ครั้นพอพบหน้าท่าน เจ้าผู้ปกครองแผ่นดิน ก็ทรงสัพยอกว่า ท่านเจ้าคุณเห็นเขาชมกันทั้งเมือง ว่าท่านเทศดีนัก วันนี้ต้องพิสูจน์สักหน่อย สมเด็จโตทรงทูลว่า ผู้ที่ไม่เคยฟังในธรรม ครั้นเขาฟังธรรม และได้รู้เห็นในธรรมนี้ เขาก็ชมว่าดี ขอถวายพระพรมหาบพิตร และวันนี้อาตมาจะมาเทศเรื่องพระอรหันต์อยู่ในบ้าน ฝ่ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเหล่าขุนนาง ข้าราชการ และข้าราชบริพาร ต่างก็มีความสงสัย เพราะเคยได้ยินว่า พระอรหันต์ท่านจะอยู่ในถ้ำ ในป่า ในเขา ในที่เงียบสงัด หรือที่วัดวาอารามเท่านั้น แต่ทำไมสมเด็จจึงกล่าวว่า จะเทศนาเรื่องพระอรหันต์อยู่ในบ้าน ในขณะที่ทุกคนพากันคิดสงสัยอยู่นั้น ฝ่ายสมเด็จโตทรงทราบด้วยญาณวิถีของทุกคน ท่านจึงขยายความต่อไปว่า จิตพระอรหันต์เป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านละจากความโลภ ความหลง ไม่ยินดี ยินร้ายในเรื่องใดๆทั้งสิ้น เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม หากใครได้ทำบุญกับพระอรหันต์แล้วไซร้ ก็ถือได้ว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่สุด บุญที่ได้ทำกับท่านจะให้ผลในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้า ทุกๆคนจึงมุ่งเสาะแสวงหาแต่พระอรหันต์ที่อยู่นอกบ้าน แต่ไม่เคยมองเห็นพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านเลย ทุกๆคนที่นั่งฟังเทศนาอยู่ในที่แห่งนั้นต่างทำสีหน้างุนงงไปตามๆกัน เพราะไม่เข้าใจความหมาย สมเด็จโตจึงเทศนาต่อไปว่า พระอรหันต์คือพระผู้ประเสริฐ คนเราทั้งหลายพยายามค้นหาพระผู้ประเสริฐ เพียงหวังที่จะยึดท่าน เกาะผ้าเหลืองของท่าน เกาะหลังของท่าน เพื่อให้ท่านพาไปสู่ความสุข แม้ว่าท่านจะอยู่ไกลสุดขอบฟ้า คนเราก็ยังอุตส่าห์ดั้นด้น ดิ้นรนไปหา เพียงหวังเพื่อยึดเหนี่ยวและบูชาท่าน แต่พระที่อยู่ภายในที่ใกล้ตัวที่สุด กลับมองข้ามไป มองไม่เห็น เหมือนใกล้เกลือแต่กลับไปกินด่าง อันน้ำใจของพ่อแม่ที่มีต่อลูก มีแต่ความบริสุทธิ์ ไม่คิดหวังสิ่งตอบแทน เช่นเดียวกับน้ำใจของพระอรหันต์ที่มีต่อมนุษย์ ก็มีความบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน พ่อแม่จึงเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูก ท่านมีน้ำใจบริสุทธิ์ต่อลูกมากมายนัก ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องของท่าน ทนทุกข์ทรมานร่วมเก้าเดือนบ้างสิบเดือนบ้าง แต่ท่านก็ไม่เคยปริปากบ่นสักนิด มีแต่ความสุขใจ แม้ลูกเกิดมาแล้ว พิกลพิการ หูหนวกตาบอด ท่านก็ยังรัก ยังสงสาร เพราะท่านคิดเสมอว่า นั่นคือสายเลือด ถือว่าเป็นลูก ไม่เคยคิดรังเกียจและทอดทิ้ง แต่ท่านกลับจะเพิ่มความรักความสงสารมากยิ่งขึ้นไปอีก ครั้นตอนที่เราเป็นเด็กเล็กๆ ก็ซุกซน รู้เท่าไม่ถึงการ เราเคยหยิก เคยข่วน ทุบ ตี เตะต่อย กัด หรือด่าทอพ่อแม่ต่างๆนานา เพราะความไร้เดียงสา ท่านก็ไม่เคยโกรธเคือง กลับยิ้มร่า ชอบใจ เพิ่มความรัก ความเอ็นดูให้เสียอีก แม้เราจะเป็นผู้ใหญ่ รู้ผิดรู้ชอบชั่วดี แต่บางครั้งด้วยความโกรธ ความหลง เราก็ยังทุบตี หรือด่าทอท่านอยู่ แทนที่ท่านจะโกรธ หรือถือโทษเอาผิดต่อเรา ท่านกลับยอมนิ่งเฉย ยอมที่จะทนรับทุกข์เพียงฝ่ายเดียว ยอมเสียน้ำตา ยอมเป็นเครื่องรองรับมือ รับเท้า และปากของเรา สำหรับลูกแล้ว ท่านเสียสละให้ทุกอย่าง ท่านให้อภัยในการกระทำของเราเสมอ เพราะท่านกลัวเราจะมีบาปติดตัว จึงยอมที่จะเจ็บ ยอมทุกข์เสียเอง ไม่มีใครในโลกที่จะรักเรา และหวังดีต่อเรา อย่างจริงจังและจริงใจเหมือนพ่อแม่ ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนเราเติบใหญ่ ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และกำลังทรัพย์ให้แก่เราอย่างมากมาย จนไม่อาจประมาณค่าเป็นตัวเลขได้ ทั้งนี้เพราะมันมากมายจนเกินกว่าจะประมาณค่าได้ และในบางครั้ง ลูกหลงผิด เป็นคนชั่วด้วยอารมณ์แห่งโทสะ เป็นคนเมาขาดสติ ก่อกรรมทำเข็ญ เป็นที่เดือดร้อนแก่ชาวบ้าน ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ในสายตาของท่านแล้ว เมื่อมีภัยสู่ลูก ก็ยังโอบไปปกป้องรักษา ช่วยเหลือลูกอย่างเต็มกำลังและสุดความสามารถ ยอมเสียทรัพย์สินและเงินทองมากมาย เพื่อให้ลูกได้พ้นผิด ถึงแม้ว่าในบางครั้งลูกต้องถูกจองจำหมดแล้ว ซึ่งหมดอิสรภาพด้วยอาญาแห่งแผ่นดิน ก็คงมีแต่พ่อแม่เท่านั้น ที่คอยหมั่นดูแลไปเยี่ยม ไปเยียน คอยส่งข้าว ปลาอาหาร คอยให้กำลังใจ แก่ลูก ให้ต่อสู้กับความเจ็บปวด และทุกข์ทรมานของจิตใจที่ลูกได้รับ และรอนับวันเวลาที่ลูกจะกลับมาสู่อ้อมกอดอีกครั้งหนึ่ง น้ำใจที่มีต่อลูกเช่นนี้ เปรียบเท่ากับน้ำใจของพระอรหันต์โดยแท้ พ่อแม่จึงเป็นพระอรหันต์ในบ้านของเราจริงๆ ทำไมพวกท่านจึงไม่คิดที่จะทำบุญกับพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านของท่านบ้างเล่า สำหรับลูกถึงแม้พ่อแม่จะเป็นโจรเป็นคนชั่วในสายตาของบุคคลอื่น แต่สำหรับลูกแล้ว ท่านเสียสละได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง แม้แต่ชีวิตของท่าน ก็สามารถเสียสละให้ลูกได้ พ่อแม่มีลูกนับสิบคน เลี้ยงดูมาเติบใหญ่ แต่ลูกทั้งสิบคนกลับเลี้ยงดูพ่อแม่เพียงสองคนไม่ได้ ชอบเกี่ยงกัน เพราะลูกเหล่านั้นกำลังลืมคำว่า พระคุณของพ่อแม่ ยามที่พ่อแม่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เราควรที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ โดยการซื้ออาหารการกิน ซื้อเสื้อผ้า พาท่านไปทำบุญทำทาน เข้าวัดเข้าวา อะไรก็ตามที่ทำแล้วให้ท่านมีความสุข ก็ควรทำให้ท่าน ดูแลความทุกข์สุข และเลี้ยงดูจิตใจท่าน เชื่อฟังในโอวาท คำเตือนของท่าน คำพูดคำจาที่จะพูดกับท่านก็ต้องระมัดระวัง เพราะคนแก่นั้นใจน้อยนัก ต้องรักษาน้ำใจท่านเอาไว้ ด้วยคำพูดที่นิ่มหู ฟังดูแล้วไม่ทำให้ท่านไม่สบายใจ ไม่ปล่อยทิ้งให้ท่านอยู่อย่างว้าเหว คอยเอาใจใส่ปรนนิบัติดูแลท่านอย่างใกล้ชิด แต่คนส่วนมากมักจะทำบุญให้พ่อแม่ เมื่อยามที่ท่านตายจากเราไปแล้ว เพราะนั่นคือการพลาด และเป็นการพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราเอง ซึ่งความจริงแล้วเราควรที่จะทำบุญให้กับพ่อแม่ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้กตัญญูกตเวที ขอให้สาธุชนทั้งหลาย ผู้มาได้ฟังธรรมในวันนี้ จงกลับไปทำบุญกับพ่อแม่ ผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้าน การทำบุญแบบนี้จะได้อานิสงส์ทันตาเห็นในชาติปัจจุบัน บุญที่ให้ผลในชาติปัจจุบันคือ บุญที่ทำกับพระอรหันต์ผู้ประเสริฐ แต่พระอรหันต์ที่อยู่นอกบ้าน พวกท่านไม่อาจร่วงรู้ได้ว่า องค์ใดจริงหรือไม่จริง แต่ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด และเป็นของจริง และบูชาได้อย่างแน่นอน ไม่เคยเห็นผู้ใดเลย ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่แล้ว ต้องพบกับความวิบัติไม่เคยมี มีแต่จะทำมาหากิน ทำอาชีพอะไรก็เจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มีแต่ความสุข อายุยืนยาว ตามกาลเวลา ขอให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้จงใช้สติ และพิจารณาในเรื่องราวต่างๆ ที่อาตมาได้เทศนาให้ฟังในครั้งนี้ให้ดี แล้วประโยชน์และความสุขก็จะบังเกิดแก่ท่านทั้งหลาย อย่างทันตาเห็น เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอถวายพระพร ฝ่ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เราขุนนางข้าราชการ และข้าราชบริพารทั้งปวง ได้ฟังคำเทศนาของสมเด็จโตจบลง บ้างน้ำตาก็คลอเบ้าทั้งสอง บ้างน้ำตาก็หลั่งไหลออกมาสุดที่จะกลั้นได้ ด้วยความรู้สึกรักและสงสาร คิดถึงพระคุณพ่อแม่ขึ้นมา อย่างจับจิตจับใจ อย่างที่ไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนเลย เจ้าผู้ครองแผ่นดินแห่งสยามประเทศ จึงตรัสด้วยพระสุรเสียงอันสั่นเครือ ปนน้ำพระเนตรว่า ท่านเจ้าคุณ ท่านเทศได้จับใจยิ่งนัก และขอให้ทุกคนจงกลับไปทำบุญกับพ่อแม่ผู้เป็นพระอรหันต์เถิด และท่านผู้ฟังล่ะครับ ท่านได้ทำบุญกับพ่อแม่ผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้านของท่านแล้วหรือยัง ผู้ปิดทองหลังพระ คือผู้ที่หมั่นทำความดี โดยไม่เน้นประโยชน์ส่วนตน